มาดูสินค้าจับราคาตัวที่แพงที่สุดในร้านของเราค่ะทุกคนนั่นก็คือเน็ตติดผมค่ะพ่อค้าบอกลูกเพจหน่อยว่าทำไมเราถึงขาย50 บาท
ตัวนี้เนาะเน็ตติดผมอ่ะมันจะมีลูกค้าประจำที่เขาต้องการเขาก็จะมารับจากเราแล้วก็เอาไปขายต่อใช่ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ร้านเราอ่ะมีลูกค้าที่เขาแบบเรียกร้องมาว่าให้สั่งเน็ตติดผมมาให้ด้วย เราขายในราคา 50 บาทนะครับมัน
เราก็เลยวางขายในร้านไปด้วย
ใช่ครับมันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับ ทุกคนเนี่ยมันตัวมันใหญ่นะครับเนี่ย ในราคา 50 บาทก็ถือว่าคุ้มอะครับเนี่ย
ถูกเราว่าถูกแหละถูกสุดละ
ถูกเลยใช่ครับ ก็ถูกเลยครับ เพราะว่า 50 บาทได้ตัวใหญ่ ๆ อย่างนี้ก็ถือว่าคุ้มอะครับ แล้วก็จะมี พวกพ่อค้าแม่ค้าที่เขารับต่อจากเราไปขายอะครับ ใช่เราขายในราคา 50 บาทอะไรอย่างเงี้ย
ขายดีด้วย
ใช่ครับ
ตามคำสัญญาค่ะวันนี้แม่ค้าจะพามาดู gift shop ค่ะ gift shop ของเราก็จะมีตั้งแต่ล็อกแรกนะคะจนถึงนู่นเลยค่ะประมาณ 4-5 ล็อกแม่ค้าก็จะให้พื้นที่เขาเยอะหน่อยค่ะทุกคนเพราะว่า gift shop จะขายดีค่ะร้านเราส่วนมาก gift shop ค่อนข้างขายดีค่ะก็เดี๋ยวแม่ค้าจะพามาดูนะคะล็อกแรกก็จะเป็นเนี่ยค่ะยางที่เราแพ็คกันบ่อยๆที่มีวิธีการแพ็คการทำให้ดูด้วยค่ะนี่ค่ะใส่ถุงแบบนี้ถุงละ10 บาทค่ะสีสันก็จะสดใสแบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่ทั้งแผงเลยให้พื้นที่เขาแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นแบบกระปุกขาย20 บาท ส่วนล็อกที่2ก็จะเป็นนี่แหละค่ะอันนี้คือ เน็ตติดผมค่ะตัวที่ขายแพงที่สุดในร้านนะคะเป็นสินค้าตัวเดียวที่ขายแพงที่สุดในร้านก็คือราคา50 บาท จะมีลูกค้าประจำมารับไปขายต่อเราก็เลยเอามาวางขายในร้านด้วยค่ะแล้วเราก็ไม่ได้ขายแพงด้วยนี่เป็นเน็ตติดผมค่ะขายดีมากแล้วก็เป็นยางมัดผมค่ะทุกคนเป็นเส้นแบบนี้ค่ะอันนี้ก็เส้นเดียวเนาะเป็นแพ็คแบบนี้ค่ะ5 เส้น6 เส้น20 บาทอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นขนปุยเดี่ยวแบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นเกลียวพลาสติกแบบนี้ค่ะ20 บาทล็อกนี้ก็เป็นล็อกที่2ต่อมาล็อกที่3ค่ะก็จะเป็นโบนักเรียนแล้วก็ขนปุยเหมือนกันค่ะเป็นยางมัดผมขนปุยอันนี้ก็จะเป็นได้2เส้นค่ะแพ็ค1คูณ2เส้น20 บาทก็จะแบบนี้ค่ะนี่ อันนี้เขาแพ็คมาให้นะคะรับมาไม่ได้แพ็คเองมีตัวเดียวที่แพ็คเองนั่นก็คือยางมัดผมด้านหน้าเนาะค่ะ ส่วนตรงนี้ก็รับมาหมดเลย เนี่ยค่ะเป็นแพ็ค2เส้นแบบนี้20 บาทขนปุยขายดีมากน่ารัก เนี่ยค่ะ นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะนี่ค่ะเป็นแพ็ค อันนี้ก็จะเป็นล็อกที่3ค่ะทุกคนนี่ทั้งแผงทั้งล็อกนี้เลยส่วนด้านล่างก็จะเป็นกิ๊บติดผมค่ะนี่เราก็จะวางใส่ตะกร้าแบบนี้ให้ลูกค้าเลือกเลยค่ะสบายๆเลย เป็นกิ๊บขน สวยๆเป็นกิ๊บเกาหลีแบบนี้ค่ะ แล้วก็ล็อกที่1 2 3ล็อกที่4ก็จะเป็นที่คาดผมขนปุยค่ะ สวยๆใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่ เนี่ยค่ะ ขายดีมากๆเลยค่ะ gift shop ที่ร้าน นี่ค่ะ แถวล่างก็จะเป็นเส้นเล็ก กิ๊บ แบบนี้ค่ะ หลากหลายแบบ ส่วนล็อกที่ 5 ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ กิ๊บทั่วไปเลยค่ะ คละเคล้ากันเลยแบบนี้ เป็นกิ๊บติดผมต่างๆ หลายๆแบบค่ะ นี่ กิ๊บเป็นแพ็คเป็นแผงเป็นเดี่ยวอย่างนี้เลยค่ะ คละเคล้ากันเลย ด้านล่างก็จะเป็นที่คาดผมค่ะ วางใส่ตะกร้าให้ลูกค้าเลือกแบบนี้เลยค่ะ นี่ ลูกค้าสามารถรื้อแล้วก็เลือกได้ตามใจชอบเลย นี่ค่ะทุกคน อย่างนี้เลย gift shop เราก็นู่นเลยค่ะ ตั้งแต่ล็อกนี้จนถึงนู่นเลยด้านหน้าเลย ก็จะให้พื้นที่เขาเยอะค่ะ เพราะว่าค่อนข้างขายดี นี่ แบบนี้เลย สวยๆเลยค่ะ ชืบ ยางมัดผม ค่ะ ยาวแบบนี้เลย ล็อกถัดมาก็จะเป็นโซนเครื่องมือช่างของพ่อค้าแล้วค่ะ ก็จะยาวไปถึงนู่นค่ะ ใครที่เข้ามาซื้อของในร้านในช่วงนี้นะคะ ในร้านก็ของจะค่อนข้างแน่นนิดนึงค่ะทุกคนอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วพาเดินดูอีกรอบดีกว่าเนาะ นี่ก็จะเป็นกรรไกรค่ะ คร่าวๆเนาะทุกคน นี่ก็ด้านล่างนี่ก็จะเป็น ไม้จิ้มฟันค่ะ ด้านบนส่วนเครื่องมือช่างมีคัตเตอร์ มีกรรไกร ถ่านเทินอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย เป็นโซนเครื่องมือช่างของพ่อค้า ยาวมานี่เลยค่ะ กาวช้างกาวร้อนอย่างนี้ค่ะ โอ้รองเท้าขายดีมากค่ะทุกคน <laughs> กำลังสั่งค่ะ หมดอีกแล้ว แล้วก็ด้านนี้ก็ทิชชู่เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นนี่เลยค่ะ นี่ ฟองน้ำขัดตัว แปรงซักผ้า หมวกคลุมผมอาบน้ำแปรงซักผ้าหินขัดตัว แปรงขัดเล็บ แล้วก็ถุงใส่ผ้าซักผ้าค่ะ ถุงใส่ แล้วก็ที่รองสบู่ ก๊อก ต่างๆ ผ้าปูโต๊ะเนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็นผ้า อเนกประสงค์ ผ้าขนหนู ผ้าเช็ดมือ ของก็จะแน่นๆแบบนี้เลยค่ะทุกคนช่วงนี้ นี่ อันนี้จะเป็นตะขอ ตะขอเดี่ยว ตะขอแขวน ตะขอยาว ตะขอเลสแบบนี้ค่ะ ตะขอตัว S ถุงมือต่างๆ ถุงมือส้ม ถุงมือยาง ถุงมือพลาสติก ถุงมือขับรถ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นถุงเท้า ช่วงนี้คือถุงเท้าขายดีมากค่ะทุกคน หมดเกลี้ยงเลย ข้างบนก็หมดแล้ว ก็คือมีลูกค้าประจำมาเหมาไปขายต่อค่ะ เป็นปลอกแขนหมด กำลังสั่งอยู่ถุงเท้า ถุงมือ ถุงเท้าช่วงนี้กำลังจะเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวต้องสั่งมาอัดอีกแล้ว ถุงเท้าขายดี แล้วก็ถุงเท้านักเรียน อ่ะ เรามาดูฝั่งนี้คร่าวๆเนาะ บางคนชอบดูที่ร้านนะคะ บางคนก็คือแบบดูไปเป็นไอเดียเนาะ ไอเดียในการจัดร้านนะคะ ก็เราก็มาแบ่งปันไอเดียกันดีกว่าทุกคน ล็อกนี้ก็จะมีค่ะ ถุงขยะถ้วยชามเนาะ อันนี้พ่อค้าพาดูไปแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็น ฝั่งนี้ก็จะเป็น กระปุกต่างๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ อันนี้พ่อค้าเขาก็พาเดินดูคร่าวๆไปเนาะแล้วเนาะ หลายๆวันที่แล้วค่ะ นี่เดี๋ยวก็จะให้ดูอีกรอบแล้วกัน นี่ โอเค ฝั่งนู้นก็จะเป็นหมอนเบาะรองนั่งค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูโซนเครื่องครัวกันดีกว่าค่ะทุกคน คร่าวๆประมาณนี้ นี้เนาะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นโซนพลาสติกอีกฝั่งโซนพลาสติกจะมี2ฝั่งค่ะ ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ เพราะว่าพื้นที่ไม่พอก็แบ่งมาฝั่งนี้ด้วย ตักผงโกยผง ขันน้ำที่วาง ถ้วยช้อน ตะเกียบอะไรเงี้ยค่ะ นี่ ฝั่งนี้ก่อนละกัน ครุ โต๊ะนั่ง ที่หนีบผ้า แปรงต่างๆ กะละมงกะละมังเนี่ยค่ะ กะละมังสีสวยๆอย่างนี้เลย แปรงขัดห้องน้ำ อันนี้ก็จะเป็นตัวหนีบผ้า แปรง ตะกร้าใส่ผ้าอย่างนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น พวงตักผ้ากลม ถัดมาก็จะเป็น ไม้แขวนเด็ก ถัดมาก็จะเป็นไม้แขวนผู้ใหญ่สีขาวนี่คือขายดีมากค่ะ มินิมอล ถัดมาก็จะเป็นไม้แขวนลวด โอเค ด้านล่างก็จะเป็นพลาสติกทั่วไปเลยค่ะ ตะกงตะกร้า นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนเครื่องครัวค่ะทุกคน โซนเครื่องครัวนี้เราก็จะให้พื้นที่เขาเยอะมากๆ แบบว่าค่อนข้างขายดีค่ะ ทุกบ้านทุกหลังคาเรือนก็เนาะ อันนี้ก็จะเป็นถุงซิปล็อกหมดไปเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวกำลังสั่งอยู่ เดี๋ยวจะเข้ามา ฟองน้ำล้างจาน ต่างๆ ที่ตักน้ำแข็งเอ่ย ทัพพีตะหลิวเอ่ย ตีไข่บีบมะนาว ช้อนส้อม พลาสติก สแตนเลส ตะกงตะเกียบ ช้อนสั้น ช้อนเซรามิกก็มีเนี่ยค่ะ ตะกรงตะกร้อ ตักไข่มุก ตักจิ้มจุ่มอะไรเงี้ยค่ะ นี่มีทุกไซส์เลย ถ้วยน้ำจิ้มเอ่ย ที่คีบเอ่ย เขียงพลาสติก เขียงไม้ เนี่ยค่ะ ตัวพับซูชิก็มี นี่ตะกรงตะกร้อ แล้วก็ฟอยล์ปะหม้อปะสังกะสีมีหมดเลยค่ะ ถุงกรองชาผ้าขาวบางมีดปอกมีด โอ้หลายอย่างค่ะทุกคน นี่ แล้วก็ ที่จุดแก๊ส มีด ข้างบนก็จะเป็นถุงใส่ต่างๆ โอ้ยเยอะค่ะ นี่ แล้วก็สมุดเขียนสมุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยาวฝั่งนู้นก็จะเป็นเครื่องเขียนทั้งหมดเลยค่ะฝั่งนู้นก็จะเป็นพ่อค้า ฮัลโหล say hi bye bye ได้เวลาปิดร้านแล้วนะ เตรียมทำบัญชีเก็บร้านจ้ะ โอเคค่ะทุกคน <laughs> ก็ว่างเนาะใกล้จะปิดร้านแล้วค่ะ อีก 10 นาทีก็เลยยังไม่มีลูกค้าก็เลยพาเดินดูค่ะ สินค้าในร้านอีกคร่าวๆ เดี๋ยวนี้ที่ทำไอติม พรมเช็ดเท้าขายดีมากค่ะ โอเค ก็จะประมาณนี้ค่ะ ในร้านก็จะมี 3 ล็อกนะคะทุกคน ล็อกที่ 1 เนาะ ล็อกนี้ ล็อกที่ 2 ล็อกนี้ ล็อกที่ 3 ล็อกนี้ค่ะ ร้านไม่ใหญ่ไม่เล็กค่ะ ร้านกลางๆ ก็ง่ายต่อการดูแลค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นของเล่นกระเป๋าต่างๆ นี่ค่ะ โอเคค่ะ